คุณเพื่อนเพ่แอนเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะนี่จะมารีวิวเข็มขัดมาไรเดอร์ดับเบิลนะคะ
ครับ อ่า นี่ด้านหน้าของเข็มขัดของกล่องนะครับ อ่า แล้วไหนดูด้านหลังสิ เป็นยังไงบ้าง
ด้านข้างก่อนที่
อ๋อ ด้านข้าง อ่า แล้วก็ไหนข้างหลังขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
เป็นนี้
เป็นแบบนี้เนาะ ตัวแท่งๆนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูแล้วกันเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
แท่งไหน
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เขาเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นของแปลงร่างของมาไรเดอร์เขาอะค่ะ
อ่า
มาแกะกันเลย บัตรไทย
อ้าว อ้าว มีอะไรบ้างครับ
มีตัวเข็มขัดนะครับ หน้าเข็มขัด มี สายเข็มขัด มีที่ใส่อันนี้ไซโคนโจค่าอะไรอย่างนี้ถ้าเราซื้อ อีกหนึ่งเซตนะคะแล้วเราเรามาดู อุปกรณ์อันแรกกันเลยนะคะ อันแรกก็คือที่ อันแรก ไม่ได้นะครับ อันแรกเป็นสายเข็มขัดดีกว่าครับ นี่ครับใส่เข็มขัด นี่ อัวเข็มขัดเอาออกไม่ได้ อ่าอันนี้นะครับนะครับอันนี้เป็นที่ใส่ซองนี้นะครับ เดี๋ยว
อืม
เอาเข็มขัดอันนี้ออกให้หมดครับนี่เป็นหัวเข็มขัดนะครับ นี่ครับหัวเข็มขัดเป็นแบบนี้ นี่ครับแล้วก็มี ชีส
Family
memory นี่นะครับข้างหลัง
อ่าไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่นะ แล้วนี้ ครับ แล้วก็
อี โจ๊กเกอร์
โจ๊กค่ะ
ลองดึง
โจ๊กค่ะ โจ๊กค่ะ
ลองดึงอันนี้ออก
โจ๊กค่ะ ได้แล้ว โอเค กดครับ
แม่เหมือนแม่เหมือนจะถ่ายไม่ค่อยดี
ต่อไปดึงครับดึงแล้ว นะครับโอเคเรามากดลองฟังเสียงก่อนเลย โอเคครับ เรามาประกอบตัวเข็มขัดกันเลยนะครับ ประกอบประกอบ
แล้วถ้าใส่แล้วมันจะถอดไม่ได้
เนี่ย ค่ะ ไม่ใช่
อ่ะถอดดิ อ๋อมีที่กดข้างในนะ
พ่อ
ครับอีกแล้ว
นี่ครับ เสร็จแล้ว อันนี้อันนี้ใส่ด้วย ได้แล้วเย้ มีสอง เฮ้ย
โจ๊กเกอร์
เฮ้ย
ฮีโต
อืม
ฮีโตโจ๊กเกอร์
เย้ สุดยอดอันนี้อันนี้สนุกกว่ามาสไรเดอร์ไก่มูอีก
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย